ตอนนี้ตัวฉันหัวใจหวั่นไหว และเธอคนนั้นไม่รู้ว่ามีใครชอบอยู่ใช่ไหม หงุดหงิดจะมาแต่ทำได้เพียงทักทายสั้นๆก็เธอจะมาบอกอย่าแล้วน่ารำคาญ ทั้งที่ก็นั่งเมื่อเธอไม่มองไม่หันมาบอกไม่ว่าจะเจ็บนิดๆแต่ก็ให้อภัยได้ตลอดพยากรณ์แห่งรักได้โปรด ขอให้ฝนช่วยพัดกระหน่ำหากมีเมฆที่ครึ้มใกล้เข้ามา ให้มันละลายไปได้ไหม เพราะฉันชอบรอยยิ้มของเธอ เพ้อไปมองก็ยิ่งดึงดูใจ ไม่รู้จะทำยังไง กับใจที่รักเธอไปหมดทั้งมวล อากาศ โอเคเลิก